สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเจ้า XCMG เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ทำสวนทุเรียนครับ อยู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับนี่ ครับ มาไกลหน่อยวันนี้ นะครับ นี่ครับสวนทุเรียนอยู่ฝั่งนี้ครับกำลังสวยครับ เคลียร์ที่ลงดินครับ นี่ครับ มาจอดรอตั้งนานแล้วครับ เพิ่งไปซื้อน้ำมันมา นี่ครับฝั่งโน้นจะเป็นสวนทุเรียนครับ นี่ครับกำลังเคลียร์ริงครับ ที่ลงดินครับ ไม่ต้องใช้รถไถครับ เสียงเงียบดีครับ นี่ครับ คือดีหน่อยครับเถ้าแก่ใจดีครับ ทำที่ลงดินให้ เคลียร์ริงเคลียร์ริง เสียงบุงกีไม่ค่อยดังนะครับกำลังกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก ครับช่วงนี้สวนยางครับ นะครับรถน้ำมัน ครับ จอดรอ